วันนี้ก็ หมดมื้อค่ะบ่ได้เฮ็ดหยังก็มาทักมาทายกันเนาะ ที่ไอ้นี่เบิ่งต้นดอกไม้ข้อย ไปแล้วมาดูสปินเลอร์เหรอ สวัสดีทุกคนนะคะทุกคนค่ะ เอ้ย ไล่ก่อนวันหยุดนะคะไล่หลังวันหยุด ไล่มันทุกมื้อค่ะทุกคน เมื่อวานนี่ก็ สาวพิจิตรก็ได้ไปพ้อแจ็คพอต สวัสดีจ้าผู้ใดเนาะค่ะมาหาสาวพิจิตรนี่ สวัสดีเด้อค่ะ มาทักมาทายกันก่อนได้ ไปเฮ็ดงานอีก2มื้อก็ได้ไปเฮ็ดงานกันอีกแล้ว มื้ออื่นลางคนก็ได้ไปเปิดสวัสดีเด้อค่ะใกล้จะปีใหม่ละ ทักทายนะคะ ทักทายค่ะทุกคนค่ะทักทายนะคะ บ่มีหยังเฮ็ดก็มานั่งอืดกันอยู่นี่ล่ะค่ะ โอ้ยที่รักที่รักจะแคทแคทสิยาวาสตัว
Mm.
หานั่งอืดกันทุกคน มานั่งอืด
Jeg skal gøre ved det.
Hvad siger du?
Jeg synes ikke, hvad jeg skal gøre ved det.
Jeg lukke mund. Ikke spise mere. <laughs> วันนี้วันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ มานั่งเคลียร์กันโทรศัพท์กันอยู่นี่แหละค่ะผู้ใดแวะไปแวะมาก็ welcome นะคะ มาทักมาทายกันค่ะ ก็บ่ได้ออกไปข้างนอกมื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปข้างนอกพี่น้อง บ่ได้ออกไปไส ได้ยินบ่คะ นานๆนานๆขึ้นช่วงหลังนี้ก็ จะไอ้ ใกล้สิฮอดวัน ไอ้วันหยุด ใกล้มื้ออื่นแล้วเขาก็ไปเฮ็ดงานแล้ว อืม ไอ้คริสต์มาสก็ผ่านไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ คริสต์มาสก็ผ่านไปแล้ว Desværre det var nogle gange.
Mm.
สวัสดีเด้อจ้า ผู้ใดเนาะเข้ามา สวัสดีทุกคนค่ะ สาวพิจิตร Channel ก็ยินดีต้อนรับเด้อค่ะ วันนี้วันหยุด
Can I watch ads to double my army? No.
Can สวัสดียาสตีมไม่เสียเออไอพากันนอนเล่นโทรศัพท์กัน มาทางนี้ทางนี้ โอเค นี่ค่ะ <laughs> โซฟานะคะ วันนี้ ก็โซฟาบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังค่ะกดกี้อินเชฟใช่ไหมนี่เชฟดออีกซอยเชฟหยุดหลายจนอืดหมดแล้วพี่น้องจ๋าสาวพิจิตรก็มาทักมาทายพี่น้องเด้ออืดอืดไม่มีที่ติ ฮัลโหล ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เขียนคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ สาวพิจิตรมาทักมาทาย ก็ไม่ พี่น้องป้องปายทั้งไหนมาเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งต้นคริสต์มาสสาวพิจิตรเถาะนี่ แก๊สดินป้าน้องนะสโลกกันนะมาเบิ่งต้นคริสต์มาสบ่จะมาเบิ่งสาวพิจิตรเลยจ้ะก็ติดมาทักมาทายกันต้นคริสต์มาสก็พุ่นละเป็นหลังปีใหม่จั่งสิเก็บลางเทื่อเราก็บ่รู้จักสิไปหาหยังมาให้หมู่ให้พวกเบิ่งเนาะขึ้นจักหน่อยพี่น้องค่ะสาวพิจิตรก็คร้านคือกันล่ะเดี๋ยวจะไปหาคลิปลงให้เบิ่งดีกว่า